กลับเข้ามาสู่เกม Stardew Valley วันที่ สิบเจ็ด ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็เริ่มเกมมาก็อ่ะ บอกรักน้องหมาก่อน นี้ฝนตกนะครับ วันนี้เออพรุ่งนี้แดดดี แล้วก็อะไรเนี่ย เขาบอกว่า อ๋อ ดวงดีสุดๆนะครับ โอเค ฝนตกดวงดีสุดๆ ต้องตกปลานะครับ แต่อย่าลืมว่าตัวเองต้องไปเอาไม้ของให้โรบินนะครับผม ลืมนี่ ลืมนี่คือพลาดนะครับ จบเลย วันนี้ไม่ได้รดน้ำ ได้เก็บอะไรก่อน เก็บอะไรที่มันงอกงาม ข้าวโพด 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 มีอะไรอีก ไม่มีละ ไปดูในนู้นก่อน ไม่มี เฮ้ย เห็ด ผมเอาเห็ดไปใส่นี่ได้ละ เดี๋ยวขุดออกไป ไว้นู่นนะครับ ไม่ไว้ตรงนี้ละ ไปดูนี่ไง เพียบเลย อุ้ย จะเก็บมาทำไมเนี่ย ตอนนี้เก็บเหยื่อไม่ได้ เออเน้นเก็บอะไรนะ สิ่งที่มาติด ไม่ใช่เน้นเก็บหม้อ นี่มีเห็ด ออก เห็ด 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 แล้วก็เห็ด โอเค แสดงว่าต้องเอาวางไว้ ใกล้ต้นไม้ที่มัน อ๋อ นี่ไง ผมก็ว่าทำไมต้นไม้มันไม่งอกนี่ไง อันนี้มา มาจากไหนอะ ผมเผลอ ผมเผลอปลูกนั่นเลย เฮ้ย ทำไมต้นนี้โตไววะ เดี๋ยวเอาแฮปเปอร์มาติด ไวผิดปกติวะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ฟ้าผ่าอย่างเกรี้ยวกราดนะครับ องุ่น วันนี้องุ่นงอก เก็บก่อน โอเค เราจะไปทำอะไรนะ ต้องทำอันนี้ให้เสร็จนะครับ นี่อื่นนะ อ๋อ นี่ตอนทุ่ม โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน เอา กุ้งนางขาย นี่ขาย นี่ขาย เหลือเก็บก่อนนะครับ อาร์ติซานเก็บ มา มีตัวส้มแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปเปิดในบ้านลูอิส จำได้ว่าเป็นหมวกแฟชั่นนะ อีกอันนึง เครื่องนี้เอามาตั้งแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาอะไรมาอบ ตั้งไหนดี เอ่อ ตั้งข้างนี้แล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยว ตั้งนี้ก็ได้ เออ เขาบอกว่าเอาใช้ผักอบได้นะครับ ผัก ผักเอาข้าวโพดอบแล้วกัน ลองดู นี่คือการ เอ้า ไม่ได้หรอ แป๊บ เก็บ ลองเก็บอีกทีดิ ลองอ่านอีกทีดิ เขาบอกว่า เอาผลไม้ ผลไม้กับไอเห็ด เอาอันนี้ตั้งใหม่ ผลไม้ เอานี่มันดอกไม้ มีผลไม้อยู่ในมือไง มีองุ่น เดี๋ยว เอ้ย นี่ไง แบล็คเบอร์รี่อยู่ในมือ เออ ลองดู แล้วก็มีอะไรเนี่ย ของป่าเก็บ แล้วก็มีน้องเห็ด ขยะเก็บสองสามสี่แล้วก็เอานี้เก็บ เห็ดอบแห้งผมเอาไปไว้ไหนวะอาทิซานแล้วกันนะ กาแฟ โอเคพกไว้เผื่อได้กินแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวเราลงไปตัดไม้นะครับผมลองไปตกปลาด้วย เอาแร่ไปเก็บก่อน วันนี้วันเกิดใครมั่งเออไม่ได้ไปดูหลายวันละอาจจะมีวันเกิดใครนะครับ ลองไปดูก่อน โอเคลองไปดูในเมืองก่อน เผื่อมีวันเกิดใครผมจำไม่ได้ ลืมสิ้นทุกสิ่งนะครับ คือกดออกเกมไปปุ๊บก็ลืมทิ้งละ กลับมาใหม่ก็แบบเออจำได้ก็แปลก แต่เป็นเกมรักเด็กแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดป้ามานีนะครับผมสิบแปดสควิดคิด ให้ล่าสควิดคิดหนึ่งตัวนะครับไอตัวสีชมพูที่มันพ่นไฟอ่ะ งั้นผมไปเอาไม้ก่อน เอาไม้เสร็จแล้วก็ค่อยไปลงเหมืองนะครับ แบล็คเบอร์รี่ขยันงอกจัง งอกตรงนู้นอันนึง มีโคมไฟว่ะ เอามาไว้ให้คนตายเหรอ ไม่เข้าใจ เขามีเทศกาลอะไร มีธรรมเนียมไงไม่รู้นะครับไอทางฝรั่ง เอาโคมไฟมาตั้งไว้หน้าตรงหน้าป้ายหลุมศพให้คนตาย ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ไม่เคยเห็นในไม่เคยเห็นในหนังด้วยถ้าเราเคยเห็นในหนังอ่ะเราจะอ๋ออยู่อันนี้เราไม่เคยเห็นในหนังเพราะมันแบบ เฮ้ยเอาตะเกียงอะไรมาตั้งหน้าหลุมศพอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปเอา hardwood ก่อนนะครับ ต้องมาเอาทุกวัน ไม่งั้น quest โรบินไม่สำเร็จนะครับ quest quest ใหญ่เนาะ ก็ได้อะไรนะ ได้ของรางวัลเยอะ อีนี่ อีนี่เอา ผมซูมเข้าก่อนนะครับ เพื่ออรรถรส เนี่ยได้ตอนละสอง โอ้โห กระโดดเสร็จเรา รู้ไหมข้าเป็นใครชั่ว นี่ ในบ่อนี้มีปลานะ ปลาสกิปวูด แต่ว่าเดี๋ยวผมไปลงเหมืองก่อน โอ้ มาจากไหน อยู่ๆก็มาดึง ดึงหนืดใส่เรา โอเค มาดู quest ดิ ได้สามสิบหกอันแล้วครับ เนี่ยต้องมาทุกวันนะ ไม่งั้น quest โรบินไม่สำเร็จ เดี๋ยวไปลงเหมืองกันนะครับ ไปแค่ไอ เขาเขาบอกว่า squid squid kid อีวะ แปลไทยก็คือเด็กปลาหมึกอีวะ บนฟ้าผ่าตายนะครับ แสดงว่าเสาแค่นี้ไม่พอนะครับ ต้องเอามาเพิ่ม ทำเถอะ เรายังไม่มี เนี่ยเห็นไหม เสากี่ต้นก็ไม่พอนะครับ ฟ้าผ่าหนักมาก เฮ้ย อันนั้นเสร็จพอดีว่ะ เก็บก่อน โอเค เดี๋ยวเอาลงไป เนี่ยถูกแล้ว แล้วก็จะเอาอะไรนะ อยากทำ pepper อ่ะ มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งโตแล้ว สี่สิบไม้สอง copper bar ไม้อยู่นี่ เดี๋ยววันนี้ไปเปะก่อนนะครับ แล้วก็ไปนู่นไปเหมือง เป๊บนะครับ เผอิญว่าผมเป็นทาสแมวที่แพ้ขนแมวนะครับ ตามสภาพ เดี๋ยวเอาไอ้ที่วับกลับมาด้วย ไหนก็ไหนไหนเออความจริงผมวับไปก็ได้นะ ก็ลืม แล้วใครสั่งให้ไปแค่ไอ้เมงนั้น พอมดนะครับ เอ้า เข้าคาซินเฉย อบิเกล โห เป่าคุยกลางสายฝน ไอ้ดอกแล้วฟ้าผ่า แล้วใต้ต้นไม้ด้วยนะ อ๋อ นี่ไงมันมีตะเกียง ตะเกียงเหมือนที่ในสุสานเลย เป่าคุยสวดส่งวิญญาณเหรอ นางก็ตกใจว่าทำไมเราออกมาในกลางสายฝน just doing some work enjoy the weather I could ask you the same question เออ เราก็ถามนางตอบเหมือนกัน เอา that's true ไม่บอกคำตอบนะ บอกว่า I came here to spend some time alone นางชอบมาใช้เวลาที่นี่คนเดียว เวลาฝนตก เราจะมาจอยด้วยก็ไม่เป็นไร You're getting soaked come stand under the tree โอ้โห ฟ้าผ่าตายคู่นะครับ ลงข่าวหน้าหนึ่งอ๋อ เรารู้ละ หัวใจเพิ่มนะครับ เราก็เลยมีคัสซินกับนาง เอาเราเอา mini harp มาจากไหน มาเล่นเพลงด้วยกัน ตื้อตื้อดือดือนั่น เอาเราก็ไปเจมกับเขาอีก กลางน้ำมีอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เนี่ย กระปะเหรอ อ๋อเป็นแค่ดอกบัว มีกบ มีหิ่งห้อย โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จคาสินี้เสร็จผมไปลงเมืองแล้วครับ และตอนนี้เมียผมมันจ้องหน้าผมอยู่ โอ้ วันนี้ให้อะไรนะ แล้วก็ เก็บเฮเซลนัท คือเป็นบ้านเราไม่ได้นะครับ ฝนตกไปยืนใต้ต้นไม้นี่คือฟ้าผ่าตายเลยนะครับ ลองลงไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมอยากไปตกอันนี้ว่ะ ค่อยมาตก คือผมอยากลองไปตกเผื่อได้แบบลาวาอีวอย่างเงี้ย หาสควิตคิดก่อน ไม่รู้ว่าจะเจอไหม เดี๋ยวผมลดเสียงลงก่อน ผมรู้ว่าเสียงมันดังไป กลัวเสียงมันจะเข้าไอ้ไมโครโฟนนะครับ เสียงเข้าไมโครโฟนแล้วนี่กลายเป็นเสียงอะไรไม่รู้ เนี่ยเจอละ ไม่รอละ เอ็กเอ็กเอ็กเนี่ย หาสควิตควิก ไอหาเด็กปลาหมึกนะครับ ประสงค์ โอ้แร่ทอง โอ้เจอรูอีก อ๋อวันนี้ดวงดีสุดๆ ลืมไปเลย โหมันยืนรอเรานะครับ อีเน่ อีเน่ มันเดินหนีว่ะ มันเดินหนีคือมันก็จะถอยหลังแล้วก็ไปยิงเวทจากระยะไกลนะครับนั่นน่ะ เลือดเหลือห้าสิบหกนะครับ กินอันนี้เพิ่มดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ อันนี้ไว้ห่างๆมือก่อน เดี๋ยวเผลอไปอันนี้ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ไอเด็กปลาหมึกอะ มันไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายๆนะ ชั้นนี้ก็ยังไม่มี มีสลาม เจอละ โอ้ยยังยิงโดนอยู่เหรอ อุตส่าห์เดินทะแยงขึ้นไป เดี๋ยวก่อนนะ ขอเอาเพชรก่อน โอเคได้ของดีนะครับได้ ของชีกินก่อนเถอะบ่อยละเลือดเหลือสี่สิบหกเองชนสามทีตายนะนั่น นี่สควิตควิตเจอละได้ quest เสร็จแล้วเนี่ย เหลือเหลือเหลือแค่ว่าผมจะลงไปอีกสองชั้นเพื่อให้ไป save ชั้นที่ร้อยห้าหรือว่าแบบ กลับออกไปไปหาอย่างอื่นทำ ผมเลือกอย่างแรกนะครับ เดี๋ยว โอเคลงเลยรูนี้ แล้วก็ อีกรูก็เจอแล้วนะครับวันนี้ดวงดีสุดๆนะครับผมเจอทั้งรูเจอทั้งมอน ตีเอาแร่ก่อน ข้างล่างอ่ะมีอะไรไหม ไม่เห็นอ่ะ ไม่มีละ ไปข้างขวานะครับลูโซมีรูบี้ รูบี้ เจอสควิตควิตอีกตัวนะครับเออวันนี้เจอสองตัวแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายนะแต่วันนี้เจอง่ายจังเจอปูด้วย ไปข้างบนก่อนเห็นรังไม้เพียบเลย เดี๋ยว อ๋อมันยังไม่หมดเวลาอีกเหรอ กินก่อน เผื่อเจออะไรโหดๆ ผมลงไปชั้นร้อยห้าแล้วอย่างน้อยก็เซฟ แค่ตัวนี้เอ้าไม่ใช่หรอ ผมนึกว่าสลาม ตาผมนี่เนาะ โอเค เดี๋ยว อยากไปตกลาวาอิวอ่ะ ไปแกะ นี่ไง ไหนๆก็ว่างแล้วเดี๋ยวผมไปดูแมวผมก่อนอ๋อมันไปกินข้าว มันอยากกินอะไรไม่รู้นะ แมวผมเมื่อกี้มันหลับอยู่ดีๆนะครับแล้วก็มันก็ตื่น เนี่ยมีเวลาว่างอยู่ ลองหาลาวาอิว ไอ้ quest พ่อมดไปส่งไม่ทันนะครับต้องไปส่งพรุ่งนี้ ได้ขยะ นี่ขนาดดวงดีนะยังได้ขยะ เดี๋ยวเอาไหม ไปเจอลาวาอิวนะครับผม เราต้องไม่หมดหวัง มามากินเร็วมากินเร็ว มันนั่งเฝ้าหน้าจานข้าวนะครับอีเมลผมแต่มันไม่กิน ผมไม่รู้ว่ามันจุดประสงค์มันคือทำอะไร มันมีจานข้าวที่เป็นอาหารเปียกแล้วก็จานข้าวที่เป็นข้าวคลุกปลาทู เออมันเริ่มมันเริ่มดมๆใสๆกินละ บางทีเราก็ต้องดูอารมณ์แมวเนาะว่ามันมันอารมณ์ไหนวะ เอาของเต็ม เดี๋ยวก่อน เอาไอ้นี่ทิ้งแล้วกัน โอเค ตกตกมันยังไม่ได้เลยลาวาอิวอะ ลาวาอิวเจ้าอยู่ใส ตกหาโอกาสตกยากขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าเราตกตกผิดชั้น เฮ้ย ได้คลิปเจลลี่ว่ะเอาเลยทิ้งขยะนั่นแหละทิ้ง โอเค เดี๋ยวผมเอาขยะทิ้งก่อนนะครับเอาเอาแว่นตาอันเมื่อกี้แหละทิ้ง เดี๋ยวกินอันนี้ให้ เออตกน้ำไปแล้ว ไหนๆก็ไหนๆกินฮาเซลนัทแล้วกัน เดี๋ยววาร์ปกลับนะครับวันนี้เอาเสาวาร์ปมา คิดถูกนะครับเพราะว่าเราอยากลองตกลาวาอิวแต่ยังไม่ได้นะครับ แต่อะไรไม่รู้ อยู่ยิก แล้วกลับตีหนึ่งสี่สิบยังได้เลยครับตีหนึ่งสี่สิบปั๊บปุ๊บถึงปุ๊บก็รีบเดินเข้าบ้านเลย มันจะบอกเลยเอาบวกลักหนึ่ง โอเค อีกอีกตัวหนึ่ง มาสักทีดิลาวาอิว ให้ไม่มาจะกลับจะหนีกลับแล้วนะ ไม่มาครับขยะขยะก็ไม่มา โอเค กลับบ้าน เอ้ย กลับเข้าบ้าน ใช่ละ กลับบ้าน เข้าบ้านนะครับ นอน มาเรานอนแล้วไปแล้วนะ เอาขวางที่นอนอีก มานรก อ่า หลับไปแล้ว แล้วนอนตรงอื่นไว้นอนนะ มานอนขวางที่นอน ผมต้องลากเตียงออกมานะครับ ให้มันเข้าได้สองทาง อันนี้หมานอนขวาง โอเค เนี่ยให้เตียงมันเข้าได้สองทาง เดี๋ยวนะ อันนี้มาย้ายมา อืม เนี่ย ให้เตียงเข้าทางนี้ก็ได้ หรือเข้าทางนู้นก็ได้นะครับ เผื่อเจอเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ โอเค ผมเก็บเซฟไว้ที่นี้ก่อนนะครับ สำหรับวันที่สิบเจ็ด